โอเคนะคะ วันนี้มาพบกับนัทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นัทก็จะมาเล่นเกม เฮ้ย เล่นเกมนี้นะคะ ที่นัทบอกว่าจะสร้างพี่กิฟนะ โอเค ไป เริ่มกันเลย อย่า <laughs> ไม่ต้องมองหน้าปกกิฟนะ เฮ้ยพี่ตุ้ยต้องลองมองหน้าปกนัทนะ แม่ง หาหาโคตร แม่งเลยเป็นแล้วพี่กิฟ โทษพี่กิฟหนูขอโทษ โอเค พี่กิฟใช่ไหมได้เลย เราจะสร้างพี่กิฟแบบนี้ โอเค ไป เอ่อ ก็จะเป็นสีครีมใช่ไหมในสีครีม เลยเลย โอ้ตายยังไม่ได้เปลี่ยนเลย สีตาก็สีฟ้าอย่างนี้ดีไหม พี่กิฟต้องแบ๊วแบ๊วใสๆน่ารักน่ารัก สีฟ้าอย่างนี้ไหมอ่ะ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ เออฟ้านี้แหละดีสุดละ โอเคฟ้านี้ เมา กิฟต้องยิ้ม ไม่สวยโอเคยิ้มนี่แหละ โอเค ต่อไปไม่ได้ไอ้สองอันนี้ก็ไม่ทำอะไร คือไม่มีไม้ในนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ฮะ พี่กิฟก็จะเป็นแบบ มีจุกด้วยเดี๋ยวต่อไปเราจะสร้างใครดี สร้างพี่กิฟเล็ก
พี่นะพี่นะพี่นะไปตรงนี้นะเอานี้มานี่มานี่
อยากเบิ้ง โอเค เดี๋ยวสร้างพี่กิฟเสร็จก่อนเด็กเธอ
พี่นะ
หืม
เอานี้ไหม ตัดตัดตัด เอานี้ไหม เอา เอาตัวนี้ไหม
โอ้พระเจ้า เฮ้ยหาทรงผมพี่กิฟไม่เจอเลย ทรงผมพี่กิฟหายากหาเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไม่ใช่อ่ะ
พี่นัทเอานี่ไหม เอานี่ไหมเอานี่ไหม
ตัวนั้นจะจันว่า
ท่าการสวยเลย
เอ้ยไม่มีมอดจุกของพี่กีฟอะแป๊บนึงเป็นผมสีชมพูก่อน นี่ เฮ้ยหาไม่เจอเธอ
พี่นัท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 เอานี่ไหม
มองแรง นี่ตัวนี้เป็นปล่อยๆไม่ได้อ่ะ
พี่นัทพี่นัท
เฮ้ยหาไม่เจอ
พี่นัทพี่นัท
เธอสวยแล้ว
พี่นัทพี่นัทพี่นัท พี่นัท
เอานี่ ไปไกลๆไปก่อนเอองั้นนัดจะขอเอาแบบอันที่ใกล้เคียงที่สุดนะ พี่กิ๊ฟอย่ามาโทษหนูนะหนูขอโทษนะ
นะพี่นัทเอานี่ไหม
ไปไกลๆก่อนไป โมโห เอาอันเก่าอันเก่า กิ๊กกลัวว่า โอ้ยไม่มีเลยเหรอ โอเค
ขอบคุณครับ
เย้มีของกินแล้วเอา ไม่เลย โอเค อันนี้ก็ ทำให้เป็นใจดี ไม่เป็นใจดี สีดำ พี่หนูขอโทษนะ อืม อืมนะเรางั้นเราจะทำแบบพี่กิ๊ฟแบบ ชุด เออกี่เผากัน this เออกี่เผาอยู่ไหนเนาะ
จิ้มบ้านแล้วนี่แต่ก็ใส่หัวมาเรา
ครับ มีของกินแล้ววะ
เนาะอ่าใช่ป่ะ ป้าว่าเราข้างคันได้ป่ะ
อืม
ของหน่หน้าเนาะที่เขาได้ ได้ป่ะ
นี่ โอ้
พูดไปไหนแล้วเราจิ้มมาหนู
เออกี่เผาสีชมพู โอ้ยนะ ใช่สิ นี่
พูดมาจิ้มมา พูดว่า
เอานี่ดีกว่านี่นี่ คิดคิดคิด นมไม่ต้องใส่แล้ว
พูดมาจิ้มมาที่หลัง
คิดแบบกี่พอ เอาแบบนี้ สีดำ
เอาเย็นนะ
แบบยังไม่กิน
หมอกินใช่ป่ะ
กินแต่ยังไม่
ช้าหรอตำ
ไอ้หนออยากกินหมดนะ
บอกว่าป้าแบบ
ครับ โอเค ต้องสีแดงด้วยดีกว่า เป็นคนที่ไม่ชอบประเทศจีนแต่ต้องลองทำอะไรที่เป็นประเทศจีนมากว่าเขาเกลียดเลย
มากเลย
ไอ้นี่พี่กิ๊บแบบเวอร์ชันจีนโอเค พี่กิ๊บหนูขอโทษหนูขอโทษจริงๆ เคี้ยวเสียงดัง
รู้สึกว่าไม่เหมือนที่คิดสักนิดเลย
อืมใช่คือตรงมันจะไม่มีผมอ่ะ
นี่มาแล้วมาแย่งแล้วพี่นะรอแล้วลูกมามาแย่งแล้วนั่ง
นั่นแน่แป๊บ
เร็ว
ไม่ใช่หมายถึงหน้าตา
อ๋อ อืม
เพราะว่าหนูก็เห็น ลูกเออ หนูก็เห็นตัวของนี้ในจีนอ่ะ
อืม พี่กิฟหนูขอโทษนะหนูหาไม่เจอจริงๆอ่ะ เอาแบบนี้ก็ได้ว่าครู อืม เอาสีชมพูแม่งเลย <laughs> พี่กิฟ โอเค พี่กิฟเป็น น้องวัวน้อย เออ มันไม่มีที่มัดจุกแบบพี่กิฟเลยคืองอนมาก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  อ่ะอ่ะอ่ะใส่ ใส่นี่ไปให้ด้วยเพราะว่าพี่กิฟเป็นราชินี
เห็น
จะอะ สีทอง สีทองไม่มีใช้สีนี้ แล้วก็เพชรสีชมพู สีสีฟ้าดี
เขาเป็นพระแม่
สีชมพูนี่แหละ แล้วก็
เขาเป็นพระแม่
มืออะไรดี ที่เหลือไม่เอา
เฮ้ยดอกกุหลาบ
โอดอกกุหลาบมีคนส่งดอกกุหลาบมาให้
สีขาวไหม
สีชมพูพี่กิ๊ฟสีชมพูหรือสีฟ้า
เอาสีขาวก็ได้ ดอกกุหลาบสีขาว
โอเคโอเคโอโอเคโอเคโอเคโอโอเค พี่กิฟหนูขอโทษนะอย่ามาด่าหนูนะจ๊ะ พี่กิฟหนูขอโทษ โอเค โอเคนะคะก็เสร็จไปแล้วกับพี่กิฟปุริซึ่งทำไม่เหมือนเลยซึ่งคือนั้นไม่ได้แบบ
ทำไมไม่เอากุหลาบสีแดงอะ
ดู อ๋อสีชมพูนี่แหละให้เหมือนพี่กิฟหน่อย
สีฟ้า
โอเคก็เสร็จไปแล้วกับพระแม่กิปุริกิปุริโอเคนะคะ
ทำไมไม่เอาสองคนอะ
เดี๋ยว part ต่อไปเอาพี่กิฟเล็กโอเคนะ
ไม่เอาอ่ะ
พี่กิฟเล็กเดี๋ยวพี่กิฟพี่กิฟเล็กเลย
เอา เอาพี่บ่าว พี่บ่าว
ไม่เอา
หาง่ายสุดละ
ไปไกลๆโอเคนะคะต่อไปไม่ใช่กิฟเล็กนะใครแฟนคลับพี่กิฟเล็กรอดูโอเคเข้าใจ โอเคคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนคลิปเท่านี้นะคะบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย สิบรอสิบก่อน